พิธีเปิดโครงการแก่อย่างมีคุณค่าชราอย่างมีประโยชน์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้
ท่าน ท่านอาจารย์นะครับท่านวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณธนาธรไพบูลย์นะครับผมดีสิบเจ็ดในวันนี้ นะครับ เราไปมีสังคมที่ เข้าสู่ไม่ค่อยใช้คำว่าชราเพราะว่าสมกับพวกเรา มากกว่านะครับในพื้นที่นะครับที่จะมายังไงและจะกลับยังไงนะครับ
กิตติศักดิ์นายกเทศมนตรีเมือง sriracha นะคะสื่อถึงวันแม่แห่งชาตินะคะ ช่อดอกสวยๆแล้วผู้ผู้ร่วมแสดงความยินดีกับคุณแม่น้อยจันทรักษ์นะคะเกียรติบัตรนะคะลำดับ ภาพหมู่ร่วมกันด้วย กับคุณแม่ก่อนนะคะเดี๋ยวจะไม่ไม่มีมือจัดภาพที่สุด sriracha ค่ะ สันติสุขค่ะรองนายกเทศมนตรีเมือง sriracha
ก็ผมว่าท่านคิดได้ยังไง หมด
ในช่วงนี้นะคะ วันนี้อาจารย์มาทำไมคะรับเชิญ
เพราะฉะนั้นผมในนามเลขาธิการสมาคมการแพทย์ทางร่วมนานาชาตินะครับโดยมีท่านศาสตราจารย์ยงยุทธเป็นนายกนะครับท่านพวกเราเนี่ยพร้อมที่จะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวตัวที่มากที่สุดก็คือรากกัญชา วันหนึ่งวันหนึ่งนะครับก็
แม่ก็ไปใส่แค่น้ำปูใส น้ำสีสิบ
ไม่ไม่ยกมือก็ได้เดี๋ยวบอกให้คือมันมีเลขสองเลขดูเห็นไหมฮะ
เทอร์โบเลย ใช่ไหม
ทุกอย่างตรงนี้มาอยู่เนี่ย ชี้จ้ะจะได้ ไว้ดูผ่านยาว
<laughs>